สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Dragon Ball ทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับสำหรับ แปด เหตุการณ์ในเรื่อง Dragon Ball นะครับที่พวกเราอาจจะไม่มีวันได้เห็นเลยตลอดชาติจะมีเหตุการณ์ไหนกันบ้าง เราไปรับชมกันเลย เริ่มที่เรื่องที่ หนึ่ง เรื่องราวของทาเบิลน้องชายของเบจิต้า ทาเบิลคือตัวละครใหม่แกะกล่องที่อาจารย์ทรุยาม่าทำการจับยัดเข้ามา ต้องขอทำการย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าทาเบิลคือตัวละครที่อาจารย์ทรุยาม่าทำการจับยัดเข้ามา คุณฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าทาเบิลปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกนะครับในตอนพิเศษของ Dragon Ball ซนโกคู and His Friend Return นะครับซึ่งเป็นเนื้อเรื่องนะครับทำการฉายเมื่อปี สองพันแปด โดยเป็นเนื้อเรื่องที่อาจารย์ทรุยาม่านะครับลงมือนะครับคิดบทเองครั้งแรกนะครับในรอบ สิบสอง ปี ซึ่งทาเบิลปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกนะครับและเขาก็แนะนำตัวเองเลยว่าเขาเนี่ยแหละคือน้องชายของเบจิต้าเล่นเอาแฟนๆดราก้อนบอลในตอนนั้นก็อึ้งแล้วก็งงไก่ตาแตกเลยแหละครับว่าตัวละครตัวนี้มันโผล่มาได้ยังไงทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับเบจิต้าเคยพูดเองแหละครับว่าชาวไซย่าตอนนี้เหลือเพียงแค่เขากับโกคูเท่านั้นที่เป็นชาวไซย่าแท้ๆแต่ตัวละครอย่างทาเบิลนะครับดันปรากฏตัวขึ้นมาใหม่ซะได้เรียกได้ว่างงงงงงเหลือเกินแต่แน่นอนแหละครับว่าในตอนนั้นนะครับเมื่อปี สองพันแปด อาจารย์ทรุยาม่านะครับแกไม่ได้มี plan นะครับในการที่จะทำดราก้อนบอล super อยู่แล้ว จึงทำให้นะครับในเรื่องตอนนั้นน่ะอาจารย์แกนะครับก็คงไม่คิดหรอกครับว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่จะมาทำภาคต่อในปัจจุบันนี้ จึงทำให้นะครับทำการจับยัดตัวละครตัวนี้เข้ามา แต่แน่นอนแหละครับว่าตัวละครอย่างทาเบิลก็ยังมีความน่าสนใจอยู่แหละครับว่าเรื่องราวของเขาก่อนหน้านี้ของเจ้าทาเบิลเนี่ยเขามีการผจญภัยอย่างไรกันบ้าง ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในปัจจุบันนะครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนนะครับเรื่องราวของเขานะครับและก็มีทีท่าว่าก็คงจะไม่ได้รับการเปิดเผยนะครับแค่ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะโผล่มาในเรื่องดราก้อนบอลนะครับก็ยังแทบไม่มีวี่แววเลยแต่ก็มีพูดมานิดนึงนะครับในดราก้อนบอล super ภาคโบรลี่ มาต่อที่เรื่องที่ สอง การตั้งกองทัพฟรีเซอร์ครั้งใหม่หลังจากการคืนชีพของเขา จากตัวร้ายในตำนานกลายเป็นตัวฮาประจำเรื่องอย่างเจฟฟรีเซอร์ การฟื้นคืนชีพครั้งแรกของฟรีเซอร์นะครับเขาได้ไปฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเป็นแย้ทองคำโกลเด้นฟรีเซอร์ซึ่งในตอนนั้นเขาดันประมาทไปหน่อยนะครับฝึกฝนเสร็จแล้วไม่ยอมทำให้ร่างกายตัวเองนะครับชินกับสภาพการเป็นโกลเด้นฟรีเซอร์จึงทำให้แพ้โกคูร่างบลูไป และในปัจจุบันหลังจากศึกประชันพลังฟรีเซอร์แย้ทองคำเขาได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง และแน่นอนแหละครับว่าเราได้เห็นตอนท้ายเรื่องนะครับของภาค super เราได้เห็นกองทัพฟรีเซอร์นะครับกลับมามีบทบาทอีกหนึ่งครั้ง เรียกได้ว่าเจ๊แกนะครับกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับกับชีวิตมีความสุขสไตล์เจ๊แก และสิ่งที่มันน่าสนใจและแฟนๆเนี่ยอยากจะรับชมมากๆเลยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องราวของเจ๊แกตอนที่เจ๊แกไปฝึกเป็นโกลเด้นฟรีเซอร์บ้างและเรื่องราวของฟรีเซอร์ในการที่เขาเนี่ยจะต้องตั้งกองทัพครั้งใหม่ของเขาเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าตอนที่เขากลับมาครั้งแรกเนี่ยเขาได้ฆ่าลูกน้องของเขาหมดเลยและกองทัพของเขาเนี่ยก็แตกสลายไปหมดแล้วจึงทำให้มันก็เป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกันแหละครับว่าเจ๊ฟรีเซอร์แกไปตั้งกองทัพใหม่ได้ยังไงและแกนะครับไปเจอบุคคลสำคัญเก่าๆนะครับของราชาโคได้ยังไงนะครับจุดนี้มันน่าสนใจมากๆเลยและเราก็หวังว่าแหละครับจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่เขาเนี่ยน่าจะพูดถึงเอ่ยถึงหรือทำให้พวกเราได้รับชมบ้างนะครับในภาค super ภาคต่อไป มาต่อที่เรื่องที่สามเรื่องราวของทรังกับไมในปัจจุบันว่าชีวิตอยู่กันอย่างไรหลังจากที่โกคูกดปุ่มขอความช่วยเหลือจากท่านเซนโอและทำการสร้างความวายป่วงนะครับให้กับจักรวาลของทรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงทำให้ทรังกับไมนะครับในปัจจุบันนี้เขาไม่มีจักรวาลเป็นของตัวเองที่ตัวเองจะสามารถอยู่ได้จึงทำให้เขานะครับตัดสินใจไปอยู่ในจักรวาลอื่นที่มีทรังกับไมเนี่ยอาศัยอยู่แล้วนะครับและเขาสองคนจะต้องไม่เปิดเผยตัวตนกลายเป็นโรฮิงญาสมบูรณ์แบบนะครับเขากลายเป็นคนไร้สัญชาติไร้ตัวตนและต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆนะครับเพราะว่าจะต้องไม่ให้ทรังกับไมในจักรวาลที่เขาจะไปอยู่นะครับทราบถึงการมีของเขาคิดดูแล้วกันแหละครับว่าชาวไซย่าหนึ่งคนที่มีพลังแข็งแกร่งนะครับจะต้องหลบซ่อนพลังตัวเองนะครับบินก็ไม่ได้ปล่อยพลังก็ไม่ได้หรือจะใช้พลังที่มันมากเกินไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากใช้มากเกินไปแล้วแล้วก็ทรังในจักรวาลนั้นนะครับจะต้องจับได้แน่นอนว่ามีทรังเซินเจิ้นเนี่ยมาอาศัยอยู่ในจักรวาลของตนเองซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยพวกเราก็คงอยากจะเห็นใช่ไหมครับว่าทรังเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตยังไงเอ่ยและมีเรื่องราวยังไงหรือเปล่านะครับและจักรวาลนั้นจะมีภัยร้ายในอนาคตมาบุกมาเยือนบ้างหรือเปล่านะครับเป็นจุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยมาต่อที่เรื่องที่สี่กันต่อเลยเรื่องราวความรักของเทนชิงฮังกับรันจิจะพูดว่าเทนชิงฮังกับรันจิไปเนี่ยมันก็จะดูกระดากปากไปนิดนึงนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความรักข้างเดียวของรันจิมากกว่าหลังจากที่อาจารย์ทริยาม่าสร้างบทบาทในตำนานให้กับรันจินะครับเนื่องจากว่าอาจารย์แกลืมว่าตัวละครรันจิที่บ้านผู้เฒ่าเต่าไปนะครับหลังจากนั้นอาจารย์แกนะครับก็แต่งเรื่องราวเป็นตุเป็นตะเลยแหละครับว่ารันจิไปออกตามหารักแท้เพื่อจะไปตามรักแท้กับเทนชิงฮังซึ่งจริงๆแล้วพวกเราก็รู้กันดีแหละครับว่าอาจารย์แกเนี่ยลืมตัวละครรันจิไปจึงเขียนเรื่องราวตรงนี้มาแต่มันก็เป็นจุดที่มันน่าสนใจเหมือนกันแหละครับว่าช่วงเวลาที่รันจิเนี่ยไปตามจีบเทนชิงฮังอยู่เนี่ยนับแรมปีเนี่ยเจ๊แกเนี่ยทำยังไงทำไมถึงเทนชิงฮังนะครับถึงปฏิเสธความรักที่บริสุทธิ์ของรันจิไปได้ซึ่งถามว่ามันน่าชมไหมผมว่ามันน่าชมนะครับสำหรับแฟนๆดราก้อนบอลเพราะทุกคนก็รู้ดีแหละครับว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันไม่มีจริงในตอนแรกนะครับอาจารย์แกแต่งมั่วขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าอาจารย์แกแต่งตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดที่มันน่าสนใจมากๆสำหรับแฟนๆดราก้อนบอลมาต่อที่เรื่องที่ห้าเรื่องราวเจ็ดปีของโกคูในช่วงที่เขาตายไป คงจะไม่มีใครมีความสุขกับความตายได้มากมายมหาศาลมากที่สุดแล้วเท่ากับตัวละครอย่างซุนโกคูคิดดูแล้วกันว่าโกคูนะฮะเป็นคนดีขนาดไหนนะครับขณะที่ทิ้งลูกทิ้งเมียนะครับปล่อยให้เมียอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ดูแลลูกสองคนและตัวเองนะครับยอมที่จะตายไปแล้วก็ไปฝึกฝนนะครับอย่างสุขสันต์เลยแล้วพี่แกนะครับก็ฝึกอย่างมากจนสามารถกลายร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่สามได้ซึ่งจุดน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นะครับหลายคนคงจะดูอนิเมะดราก้อนบอลภาค Z มาก็คงจะเห็นเรื่องราวบางส่วนนะครับว่ามีการเล่านะครับเกี่ยวกับชีวิตเจ็ดปีของโกคูเป็นอย่างไรบ้างแต่คุณรู้กันหรือไม่ล่ะครับว่าเรื่องราวตรงนี้นะครับจริงๆแล้วในมังงะหรือว่าเนื้อเรื่องหลักๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีการพูดถึงนะครับในส่วนอนิเมะเป็นส่วนที่เติมและเสริมเข้ามาเท่านั้นนะครับเป็นอันว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีการเล่าเรื่องราวตรงนี้มากเท่าไหร่นะครับในเนื้อเรื่องหลักและยังมีเรื่องราวนะครับที่โกคูเนี่ยไปเรียนรู้นะครับวิชาฟิวชั่นนะครับกับชาวเบตามอร์ได้อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันแต่แน่นอนเลยครับว่าเรื่องราวตอนนี้มันก็ผ่านมานานแล้วนะครับเราก็คงไม่ได้มีโอกาสจะเห็นแล้วล่ะครับเรื่องราวเจ็ดปีของซุนโกคูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนอกจากว่าอาจารย์ทุริยาม่ากีรานะครับจะทำเป็น movie นะครับของดราก้อนบอลในช่วงเจ็ดปีที่โกคูตายไปเป็นอย่างไรบ้างถ้าหากทำขึ้นมาผมคนนึงแหละก็คงจะเสียตังค์นะครับในการที่ไปรับชมอย่างแน่นอนอยากรู้เหมือนกันแหละครับว่าช่วงเจ็ดปีที่หายไปโกคูไปทำอะไรมาบ้างมาต่อที่เรื่องที่หกเรื่องราวของเผ่าพันธุ์ของบิลกับแชปป้าอย่างที่แฟนๆดราก้อนบอลทราบกันดีแหละครับว่าบิลนะครับคือเทพทำลายล้างจักรวาลที่เจ็ดส่วนแชปป้าเป็นเทพทำลายล้างจักรวาลที่หกซึ่งหลายคนเนี่ยเคยจับสังเกตไหมครับว่าทำไมสองคนนี้เกิดจากครอบครัวเดียวกันและมันเนี่ยก็น่าจะอยู่ในจักรวาลใดจักรวาลหนึ่งใช่ไหมครับไม่รู้ว่าต้นกำเนิดเนี่ยมาจากจักรวาลที่เจ็ดหรือหกกันแน่และทำไมสองคนนี้เนี่ยถึงได้เป็นเทพทำลายล้างข้ามจักรวาลแหละครับสมมตินะถ้าบิลกับแชปป้าเป็นคนของเผ่าพันธุ์จักรวาลที่หกทำไมบิลนะครับถึงข้ามมาเป็นเทพทำลายล้างของจักรวาลที่เจ็ดได้หรือถ้าเผ่าพันธุ์ของบิลมีต้นกำเนิดมาจากจักรวาลที่เจ็ดนะครับแล้วทำไมแชปป้าถึงไปเป็นเทพทำลายล้างจักรวาลที่หกได้คือมันมีจุดน่าสนใจเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องราวเผ่าพันธุ์ของบิลนะครับและก็เรื่องราวของสองคนนี้ด้วยว่าก่อนหน้าที่พวกเขาเนี่ยจะเป็นเทพทำลายล้างได้นะครับพวกเขามีการฝึกอย่างไรและพวกเขานะครับได้ขึ้นตำแหน่งนี้มานะครับได้รับการชักชวนนะครับจากเจวิตมายังไงนะครับเรียกได้ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่มันโคตรน่าสนใจและอยากจะรับชมมากๆเลยและผมเชื่อเลยแหละครับว่ายังไงเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับอาจารย์ทุเรียมาเนี่ยไม่น่าจะข้ามไปนะครับในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ movie เอ่ยนะครับหรือว่า super ภาคต่อไปนะครับพวกเราคงจะได้เห็นเรื่องราวเหล่านี้มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนมาต่อที่เรื่องที่เจ็ดเรื่องราวต้นกำเนิดของชาวไซย่าที่แท้จริงหลายคนเข้าใจผิดมาเยอะเลยแหละครับว่าดาวเบจิต้านะครับที่ชาวไซย่าอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือดาวเริ่มต้นของชาวไซย่าแต่จริงๆแล้วนะครับดาวดวงนี้ไม่ใช่ดาวเริ่มต้นของชาวไซย่าอย่างแน่นอนโดยดาวเริ่มต้นก่อนหน้านี้นะครับก็คือดาวซาลาดะ ซึ่งต้นกำเนิดของชาวไซย่าก่อนหน้านี้ยังมีบางอย่างที่มันยังคลุมเครือและเรื่องราวนะครับของ super ไซย่า God ในตำนานอีกนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยอยากจะรับชมกันเหลือเกิน ก่อนหน้านี้อาจารย์ทุริยาม่านะครับก็มาเปิดเผยนิดนึงแหละครับว่าเรื่องราวของยาโมชีนะครับ super ไซย่า God ในตำนานว่าพี่แกเป็นได้ยังไงและตายได้ยังไงนะครับซึ่งจุดตรงนี้มันน่าสนใจมากๆจะจับมาทำเป็น movie ก็น่าสนุก หรือเป็นเนื้อเรื่องดราก้อนบอล super นะครับในการเล่าปูมหลังเนี่ยก็น่าสนุกเหมือนกันแต่มันน่าเสียดายตรงนี้นี่แหละครับก็คือในเนื้อเรื่องดราก้อนบอลนะครับยังไม่มีการนะครับเอ่ยถึงนะครับหรือเล่าเรื่องราวตรงนี้แบบจริงจังสักครั้งหนึ่งเลย มันจะเป็นเรื่องราวนะครับที่อยู่ภายนอกเรื่องหมดเลยนะครับเอาง่ายๆนะมันเป็นเพียงแค่บทความนะครับที่อาจารย์ทุยาม่านะครับนำมาเปิดเผยเท่านั้น จึงทำให้นะครับในเรื่องตรงนี้ถ้าถูกนำมาจับใส่เรียกได้ว่าแฟนๆดราก้อนบอลนะครับก็น่าจะชอบน่าดูเลยแหละครับสำหรับเรื่องราวจุดเริ่มต้นของชาวไซย่ามาต่อที่เรื่องที่ แปด ต้นกำเนิดของเหล่าเทวดาทั้งหลายถ้าพูดถึงเผ่าพันธุ์ไหนที่มันมาแรงมากๆเลยในเรื่องดราก้อนบอลนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับเผ่าพันธุ์นะครับของเหล่าเทวดาทั้งหลาย เพราะว่าพี่แกนะครับมาซะเทพซะเหลือเกินนะครับเทพทรูต่างๆเนี่ยบอกเลยแหละครับว่าก็ต้องยอมแพ้นะครับสำหรับความเทพของแก๊งนี้ แน่นอนแหละครับว่ามันจะเป็นความเก่งกาจของไดชินคันนะครับหรือความเทพๆเนี่ยของวิสนะครับหลายต่อหลายคนนะครับก็ต่างชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมากเลย ซึ่งแน่นอนเรื่องราวในอดีตนะครับของเหล่าบรรดาเทพๆพวกนี้เนี่ยแฟนๆดราก้อนบอลนะครับก็อยากจะเห็นมากเลย เป็นเรื่องราวนะครับอย่างเช่นตอนที่ว่าเซนโอเนี่ยลบจักรวาลอื่นทิ้งไปตรงนี้นะครับหลายคนก็คงอยากจะรับชมนะครับแต่ว่าพวกเราก็ไม่รู้จะมีโอกาสนะครับได้รับชมหรือเปล่านะครับสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ แต่แน่นอนแหละครับว่าต่อให้เป็นเรื่องอะไรก็แล้วเถอะที่เป็นเกี่ยวกับเทพพวกนี้นะครับเชื่อว่าแฟนๆดราก้อนบอลก็อยากจะรับชมทั้งนั้นเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแปดเนื้อเรื่องของดราก้อนบอลนะครับที่พวกเราเนี่ยอาจจะไม่มีวันได้เห็นเลยนะครับตลอดชาตินี้นะครับเพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่อาจารย์ทุยาม่านะครับแกอาจจะข้ามไปเลยก็ได้นะครับซึ่งจะให้ผมพูดตรงๆเลยนะเนื้อเรื่องพวกนี้นะครับมันน่าสนใจหมดเลยนะครับถ้าอาจารย์ทุริยาม่าข้ามไปเลยแบบว่าไม่ให้พวกเราได้เห็นเลยเนี่ยเป็นอะไรที่มันแบบน่าเสียใจ และพวกเรานะครับก็คงจะรู้สึกเสียดายมากๆเลย จริงๆแล้วมันก็มีเนื้อเรื่องหลายส่วนเลยนะครับในเรื่องดราก้อนบอลนะครับที่พวกเราเนี่ยเคยได้ยินมานะครับที่ว่าเขาเล่าในเรื่องนี้แหละ แต่พวกเรานะครับไม่เคยเห็นเหตุการณ์จริง ๆ เลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่มันแบบน่าเสียดายมากๆเลย เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับคิดว่ามีเนื้อเรื่องตรงไหนที่เขาเคยเอ่ยถึงและในเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยและทุกคนเนี่ยไม่เคยได้รับชมและอยากจะรับชมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำคัญมากเลยนะครับเวลากดแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมนะ กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพราะหากคุณไม่ได้กดแจ้งเตือนทั้งหมด มันจะไม่แจ้งเตือนคุณนั่นแหละครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Facebook Fanpage ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ OverReview สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ